รถเก๋งเล็กเริ่มต้นผ่อน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตร วันนี้มีมาให้เลือกถึง สอง การใช้งานเลยค่ะ จะดูไปซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ น้องจำต้องขอแนะนำเจ้าสองคันนี้เลย การใช้งานเนี่ยแตกต่างกัน แต่ที่คุ้มคือประหยัดน้ำมันแล้วก็ผ่อนสบายๆนะคะสำหรับคันนี้ก่อนเลยค่ะนิสสันมาร์ชเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เป็นตัว E มาในปี สองพันสิบสอง ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีม่วงนะลูกค้าแต่มองไกลๆเนี่ยจะดูเป็นสีดำนะคะ ถือว่าได้ two in one ในคันเดียวเลยค่ะสำหรับไฟหน้านะคะ ดวงกลมๆตาใสๆเลยนะคะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะ กระจังหน้าจะตัดด้วยโครเมียมสวยๆ พร้อมกับโลโก้นิสสันนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้นะคะ ยางเป็นปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมใช้งานถือว่าคันนี้ยางเนี่ยยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะสำหรับคันนี้รอยขนแมวเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะ แต่เราเนี่ยเดี๋ยวเคลือบสีขัดสีให้ใหม่นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้วยความที่ว่ามันน้องเขาเป็นรถไซส์มินิเล็กๆนะคะ ด้านหลังก็ถือว่าจุของได้เยอะประมาณนึงเลยนะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยลูกค้าสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์คันนี้นะคะที่ให้ไปนะคะ ก็จะมีเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงให้ครบแล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ใครอยากได้รถที่งบหลักแสนนะคะผ่อนสบายๆคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะ เดี๋ยวน้องจำให้ดูในส่วนของด้านในนิดนึงนะคะ ในส่วนของด้านในคันนี้นะคะ ลูกค้ารถปี สองพันสิบสอง ก็จริง เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยลูกค้าเฉลี่ยตกปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในก็สะอาดสะอ้านค่ะลูกค้าด้านในจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ แล้วก็ออปชันที่ให้มานะคะ เครื่องเล่นความบันเทิงให้มาแบบครบครันนะคะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เหมาะกับสาวนะคะ ที่อยากจะขับในเมืองสบายๆนะคะสำหรับราคาเจ้านิสสันมาร์ชคันนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาตัวถัดไปกันดีกว่า
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
เป็นตัวซีดานนี่ค่ะ คือ Toyota Vios นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว อี เอส นะคะ ตัวนี้เป็นโฉม ห้าสิบ ปีนะคะ ลูกค้าคันนี้มาในปี สองพันสิบสอง นะคะ เลขไมล์เนี่ยเฉลี่ยตกปีแล้วไม่ถึง สองหมื่น โลเหมือนกันนะคะ เห็นสีเขาไหมลูกค้าสีนะคะ ลูกค้าจะเป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ เป็นสีที่จำรู้สึกว่าค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้ไม่เหมือนใครเลยนะคะ แตกต่างนะคะ ลูกค้า ไฟหน้าใสๆเลยค่ะ ลูกค้าไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ยางค่ะลูกค้าตัว นี้จะเป็นยางของมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะสำหรับคันนี้ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นสีเทาด้านๆนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวค่ะจะอยู่ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในเนี่ย ก่อนไปด้านในให้ดูกุญแจก่อน กุญแจตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้เปลี่ยนมานะ ต้องบอกก่อนว่าสองคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะลูกค้า ด้านในค่ะจะคุมโทนด้วยสีดำมีหน้าจอแบบทัชสกรีนมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ของเขาก็จะอยู่ประมาณ สองแสนต้นๆเท่านั้นนะคะ เบาะค่ะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาตัดด้วยสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังสวยๆเลยลูกค้าสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะได้เจ้าสองคนนี้นะคะ ไปขับนะคะ ไปดูแลนะ ลูกค้าต้องรีบแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ หรือจะ walk in มาได้ทั้งหมด สี่ สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านสามารถติดต่อช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยนะคะ มีทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีค่ะ ฝากติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีของเราไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดนะคะ รถเข้าใหม่สวยๆค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ น้องจามแล้วก็เจ้ารถสองคันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ